สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยวันที่ 23 มิถุนายน 66 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็อากาศร้อนเนาะค่ะสงสัยฝนสิถิ่มช่วงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยก็สิพาพี่น้อง FC ไปตามแนวทางเลขหลักสิบล่างพ่อเพ็งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดล่าสุดนี่เพิ่นให้9กับ0ค่ะ9กับ0มันไปเข้าหลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเลขล่างเพิ่นนี่มีตัวเด่นหรือว่าตัววิ่ง2ตัวมา1ตัวค่ะ เดินดีอยู่ดีค่ะ แต่ว่าพอเพิ่นว่างเป็นหลักสิบมันสลับกันไหมค่ะท่านผู้ชมบางงวดก็ไปหลักหน่วย บางงวดก็ไปหลักสิบแต่ว่ามันแห่งเข่าก็ดีคือกันอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมันมีแค่2ตัวค่ะ พี่น้องก็เอาไปประกบกับสำนักอื่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นกะแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยลงมา2งวดแล้วค่ะ งวดแรกเพิ่นก็ให้2กับ4มันไปออก2772นะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปบนค่ะ งวด2มาได้มา2กับ3เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมหลัก10พอกะแม่นค่ะข้างบนค่ะก็ได้72กับ03น้ำเชี่ยประกบค่ะมื้อนี้เพิ่นสิปล่อยเลขล่างค่ะท่านผู้ชมพอเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยเลขล่างหลักสิบค่ะจักสิหลักสิบจักสิไปหลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเพ็งน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณพ่อที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เสียงคือรอแท้มื้อนี้พ่อ
แต่คนก็ยังรอเนาะ
โอ้ยคนก็ยังรออันคือว่าถือเลขหลายแต่ว่าหันนี่ถือทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> จักได้จังได๋บักโตเขาบักโตเขาบัก72
<laughs>
โอ้ยได้เลขมาเลขลูกสมัยก็2กับ3เนาะ
ค่ะ2กับ3เนาะพ่อหลักสิบกับเข่าค่ะ
จับ10ก็เขาก็จัดมั้นก็มีอยู่หาไม่มี5ตัวแม่นบ่ล่ะ
โอ ย ค่ะ
เอามาแทน2ตัวเดียวก็มีอยู่5ตัว72ตัวตัวนี้ค่าออกตัวเก่าบอกว่า
ค่ะ
โอ้ย
ออกตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมเอ้าบาดนี้มื้อนี้สิปล่อยเลขล่างหรือว่าเลขมีที่มาค่ะพ่อ
เอาเลขแรกเอาเลขล่างเอาเลขล่างแต่ว่า
เอาเลขล่างก่อนเนาะพ่อเนาะค่ะ
เลขล่างนี่เดี๋ยวว่าสิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
อันเลขล่างนี่ติคันมันดีคือจังซี่เฮารวยกว่าหมู่เด้อคันมันดีเขาจับคู่ถือคือเลขวิ่งเด้อ
ค่ะ
เฮานี่รวยกว่าหมู่เลยล่ะประเภทเลข
ค่ะ มันมาสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะพ่อ
เออ
ค่ะ แต่ว่างวดที่ออกอัน90หรือ09น่ะมันกอดกันเนาะพ่อเลขล่างเฮา
โอ้มันทุกบ่อยนะอันนี้ก็ดี
ค่ะ มันกอดกัน งวดว่าหันกะพอให้เก้ากับศูนย์อีก เข้าที่ศูนย์ พอว่างหลักสิบเนาะพ่อ
โอ้ย มัน กันดีคือเลขวิ่งนี่
ค่ะ
เอาเลขประกบกันเข้านำกันนี่โอ้ยมีว่าหน่อยเงินดีว่ะ
โอ้ ค่ะเว้าดังๆแน่พ่อ
จับที่คือ ฮะ
เว้าดังๆแน่
เอ๊ะจังไหนครับจังสิได้เงินบัด
โอเคแล้วพ่อดังชัดเจนเลยค่ะพ่อ
เอ๊ะจังไหนครับจังสิได้เงินบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ เอ้าลองเบิ่งว่างวดนี้ได้ตัวใดพ่อ
เอางวดนี้เด้อ0กับ3เด้อ
0กับ3สองตัวมาหนึ่งตัว
เออ
0กับ 3
เลขไม่น่าลงทุนนี่7กับ9เยอะบัดนี้
อันไหนก็พ่อ
เลขที่ไม่น่าลงทุนนี่7กับ9ล่างนะทั้งหน่วยทั้ง10
เลขไม่น่าลงทุนเด้อค่ะ เลขไม่น่าลงทุน
ลงหน่อยลงหน่อยอย่าลงหลายแต่มากก็ลงอย่าลงหลาย
ค่ะ 7กับ9บ่พ่อ
7กับ9เด้อ
ค่ะ7กับ9 นี่เป็นของพ่อเลยเนาะพ่อ
อย่าลง เออของเขาเลยบ่เกี่ยวของผู้ใดหรอกบ่หาทิ้งถึงผู้ใดหรอก
ค่ะ
ของเขาเองอันนี้
ของพ่อเลยค่ะ7กับ9บ่น่าลงทุนค่ะท่านผู้ชมข้างล่าง
งวดมากินมันมา8 0 1ก็ได้ 8 0 1ก็8แต่ว่ารับ8บ่เด็ดขาด
<laughs> งวดว่า ค่ะ
เอาของผู้อื่นมาก็คือว่าพอฟังอยู่บักสามมันคือพอฟังอยู่ซั่นดอก
ค่ะ
บอกกันเบิดอะคันมันสิบ่ได้น่ะ
แม่นอยู่พ่อไปกันหมดค่ะ
ไปกันเบิด72น่ะนะมันก็คักเลยลูกแข็งนี่บนอย่างเดียวซั่นนะ
ค่ะ <laughs>
มันเครียดแฮงหลายเว้ย
72บัดนี้พ่อให้เลขมีที่มา น้ำเชี่ยมาประกบเข้ากะ72กับ03เต็มๆเลยเนาะพ่อ
โอ้บ่ว่านะครับโว้ย
พ่อเลขมีที่มานี่แม่นเด้อพ่อ
โอ้ ตะกี้เขาอยู่ได้นำมันนี่แหละ ที่ว่า18งวด19งวดยังไม่หลุดอ่ะนี่แหละตัวนี้แหละมันกลับมาเข้าอีกแล้วเย็น
ค่ะ กลับมาเข้าอีกแล้ว
มันจะได้ไม่หางวดหรือบ่4งวดหรือ5งวดเลยที่มันก็
พอให้น้ำเชี่ยมาสองงวดเข้าหมดทุกงวดค่ะ
เออก่อนมันเข้ามาอยู่4 5งวดละ
ค่ะ แต่ว่าเลขล่างเฮานี่ท่านได้หลุดอยู่ที่พ่อสองตัวมาหนึ่งตัว
บ่ รู้บ่รู้อันนี้ก็ชูแต่อันเอามาชนอันที่มันรู้มันบ่เป็น
ค่ะ
เขาก็หาข้อมูลอยู่อันผู้ใดเพิ่นเก่งๆเขาก็เอามาใส่ของเพิ่นยอมรับอยู่ของเพิ่นก็เก่งเขาก็หามาใส่นะ
แต่ ค่ะ แต่ว่าพ่อ อันงวดนี้บ่ทันได้จับคู่ให้พี่น้องบ่ค่ะ
บ่คักปานใด แต่อยากยอมได้อยู่หรอกการช่วยจับคู่นี่ก็ดีเพราะ
อยากยอมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาว่าเป็นหยังพ่อว่าแต่ได้เลขเด่นเข้ามาเดี๋ยวน้ำเจี๊ยบไปประกบให้พี่น้องก็ได้พ่อ
เออ
ค่ะ น้ำเชี่ยสิ เอาเลขเด่นอาจารย์ที่เพิ่นแม่นๆเข้าดูๆสิมาประกบให้พี่น้องเพราะว่าน้ำเชี่ยมีข้อมูลอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เออ เออนั่น
ค่ะ สิมีผู้ใหญ่ ป้อน
เออ
ข้อมูลมาให้อยู่พ่อ
เออเออ
ค่ะเทียมันเข้าคือจังพ่อเพิ่นให้หลักสิบ หลักหน่วยจังซี่พอเพ่งเพิ่นให้เลข มาพร้อมเลขมีที่มาน้ำเชี่ยก็มาประกบให้พี่น้องมันก็เข้าเป๊ะแต่ว่าบ่มีพี่น้องเอาดอกพ่อ72เพิ่นตัดออก
โอ้ให้คือกันหมดหักปากกาเซียนหมด
<laughs>
ปากกายี่ห้อใดก็ดีก็หักเบิด
บ่กล้ายี่ห้อใดก็หักหมด <laughs> ค่ะ งวดนี้ก็สิท่าเลขมีที่มาท่านใดๆเนาะพ่อ
ยัง
ค่ะยังท่านใดๆ
ไม่เกิน 2 วันไม่เกิน2 วัน
ไม่เกิน2 วันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะรอก่อนค่ะเลขเพิ่น
อันนั้นน่ะบักยอดมหาหมดหมดก็ดี
ค่ะ อันเสียงคือเป็นแหบๆค่ะ
ต้มสิ้นอักเสบ
โอ
เขาเคยเป็
้
นประจำมาเนี่ย
ค่ะ
หมอเคยบอกอยู่ว่าอย่ากินของมันจะกินพวกอัน อาหารที่เป็นมันมันจะไปเคลือบต้มสิ้น แล้วอย่ากินน้ำแข็ง
ค่ะ
อย่าอาบน้ำเย็นกินเย็นๆจัดเขาเห็นปิดเต็มแม่นอีดี
อันแต่ว่าหมอเว้ามานี่ทำบ่ได้จักอย่างเนาะพ่อ
บ่ได้
<laughs> บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้หมออยู่สระบุรีเก่งเด้อ
ค่ะ
ครับทำงานอยู่สายสระบุรีลงสักว่าไปหาหมอที่คลินิกอยู่สระบุรี
ค่ะ แต่ว่าพ่อเสียงนี่ก็เสียงรออยู่ดิพ่อ
แนะนำว่า โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
<laughs> เสียงรออยู่แต่ว่าบ่อยากตะเก็บคอเนาะพ่อ
เออ
ค่ะเอาจั่งใดก็ขอให้พ่อหายไวๆค่ะ
หายี่ห้อก็ดีมัน
ค่ะ
อยากเหลือแต่เลขเลยล่ะ
อยากถือแต่เลขค่ะช่วงเช้าเร็วๆเด้อพ่อ
ว่าโอเค
เพราะว่าอีก 2-3 มื้อเดี๋ยวถ้าพ่อได้ส่งข่าวน้ำเชียร์ให้เด้อพ่อ
บัดหามันลืมก็โทรมาเด้อ
ได้ค่ะพ่อค่ะแต่ว่าต้องบอก FC เตือนพร้อมค่ะ
เออเตือนว่าเรา
ค่ะเอาน้ำเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
โอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งพ่อสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขเด่นเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นวางไปที่หลักสิบคือเก่าค่ะ เพิ่นให้หลักสิบแต่ว่ามันก็ไปหลักหน่วยคือน้ำเชี่ยบอกกันเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยก็เก็บข้อมูลพ่อเพิ่นไว้ค่ะ พ่อเพ็งกะ บางเทียเพิ่นก็ไปหลักหน่วย บางเทียก็เข้าหลักสิบของเพิ่นสองตัวมาหนึ่งตัว กอดกันก็มีมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้เลขดับล่างก็คือ7กับ9ค่ะ งวดว่างหันเพิ่นให้8กับ3ดับบ่อยู่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งแต่ตัวเด่นเพิ่นก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเลขมีที่มาอีกสัก2มื้อเตรียมน้ำเชียร์ให้เด้อค่ะท่านผู้ชม บางเทียน้ำเชียร์ก็ยากนำเลข ประกบคู่แล้วก็เลขที่ผู้ใหญ่เพิ่นส่งให้ต้องมานั่งเฮ็ดการบ้านอีกค่ะท่านผู้ชมย่านเลขบ่เข้าแล้วก็ย่านพี่น้องที่เพิ่นติดตามผิดหวังค่ะก็เลยบางเที่ยก็ลืม ค่ะ แต่ว่าก็สิเบิ่งใต้คอมเมนต์พี่น้องเพิ่นบ่ลืมดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดตามแต่ละสำนัก ค่ะเพิ่นก็มีเซียนในใจเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขพ่อเพ็งเด้อค่ะ จังใดก็ เดี๋ยว เลขมีที่มากะอีก2-3มื้อเนาะค่ะ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ